สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้หยงหยีมีเมนูแกงคั่วหอยขมค่ะ มาดูวัตถุดิบกันนะคะ มีหอยขมนะคะ กะทิค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา นี่เป็นผักนะคะ มีชะอมแล้วก็ถั่วพูค่ะ ถั่วพูนี่ซอยเป็นเส้นอย่างนี้นะคะ ชะอมก็เด็ดไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สุดท้ายพริกแกงเผ็ดของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่กะทิลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็พริกแกงของเราผัดให้พริกแกงกับกะทิเข้ากันจะมีกลิ่นหอมนะคะ พอได้กลิ่นหอมของพริกแกงเราก็ใส่หอยของเราลงไปค่ะ ทีนี้ก็คั่วใส่กันนะคะ หอยของเรานี่ลวกสุกแล้วนะคะ นี้ก็ตามด้วยผักของเราค่ะ แล้วก็เติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปนะคะ ทีนี้ก็ปล่อยให้กะทิเดือดอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ พอเริ่มเดือดแล้วนี้เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ คนในส่วนผสมเข้ากันค่ะ นี้ก็ปล่อยให้เดือดอีกรอบนึงนะคะ แล้วเรากลับมาดูกันอีกครั้งค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็สุกได้ที่ทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยแล้วไปชิมกันค่ะ
มา ของโปรดนะครับ อาหารเนี่ย ชะอมกับชะพลู กินแล้วห้าใส่กันนะครับ เป็นอะไรที่บันเทิงมาก <laughs> ว่าไปอ่ะ
เอาก่อนนะ
ร้อนเหรอ
อืม
อืมอืม อร่อย กินกับข้าวน่าจะแซ่บนะเนี่ยนี่นะครับมีชะอม มีชะพู หอยก็กรึบกรึบดี ชอบ เยี่ยมจำเลย โอเคครับเดี๋ยวอันนี้ผมเก็บไว้กินกับข้าวนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบายเย้วู้ฮู้